วันนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับวัสดุของ craft ใหม่ที่เราต้องไปเก็บจากหลุมอุกกาบาตนะฮะว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งของ craft เนี่ยมี สี่ อย่างนะฮะและอุปกรณ์ในการ craft มีอะไรบ้าง craft มาแล้วจะได้อะไร มารับชมกันเลยครับ นินจา ไซบอร์ก นักวางเพลิง และอาชีพทุกอาชีพใน map เก้าสิบเก้า คืนในป่า ใครสนใจรหัสอาชีพ map นี้ วี สี่ Shop มีบริการรหัสใน map นี้ทุกอาชีพ และยังมีบริการรับฟาร์มเพชร รับฟาร์มวัน บริการกด game pass นอกจากนี้ยังมีบริการ map อื่น เช่น map Blox Fruits Grow a Garden Dead Rails ใครสนใจ อย่าลืม วี สี่ Shop อ้าวเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันมาแล้ววันที่สี่เองนะครับ มันมาแล้วใช่ไหม
ใช่ มาแล้ว มาแล้ว
ไหนอะ
ข้างบนฟ้า
เฮ้ย ไปดูซิมันตกตรงไหน โอ้โหกลางคืนแต่ว่าแสงสว่างวาบเลยทุกคน
โอ้โฮ ลุกเป็นไฟ เดี๋ยวนะ
มันตกดินแดนภูเขาไฟอะเฮ้ย
ไฟป่า
มันตกแถวนี้ มันตกแถวนี้ เดี๋ยวไปดูดิ เอ้า เอ้าแต่ไม่เห็นลงแถวนี้นี่ว่า มันตกหลุดแมปไปเลยอะนี่ Transformer ปะเนี่ย
ต้องวิ่งหาเอามั้ง
นี่เราโอ๊ย เฮ้ยเดี๋ยวหิวข้าวจะตุย หิวข้าวจะตุยโอ๊ยตายตาย
ไม่มียานะ
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วมัวแต่มัวแต่ตื่นเต้น
เรียบร้อย
อ้าอ้าค้างอ้าตายเลยเมื่อกี้ค้างอ่ะ
นี่ไง เจอแล้ว
ไหน
หนึ่ง เจ้าหมา แป๊บหนึ่ง
ตรวจสอบหลุมอุกกาบาต
มีปูข้างใน
นี่ เฮ้ย
ฆ่ามัน
ปูหุ่นยนต์นี่ล่วงไปดิไม่เห็นมีอะไรเลย
แล้วก็จะมี drop ของ craft ด้วยนะต้องหาของ
นี่
craft
เก็บไม่ได้เอาขวานตีปะ
อุ๊ย เก็บได้ไหมไม่ได้
เฮ้ยอุ้ยขวานตีได้ขวานตีได้ คืออะไรอ่ะ
อือ ๆๆกดแผนที่ดูที่
อ้าว
craft ของอะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเก็บเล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 ย
เกาะปูเกาะปู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเคอันนี้เคาะได้ไหม
นี่เก็บเลยเก็บเลย
อุ๊ยอันนี้เคาะได้
เอาขอได้หมดเลยเหรอเอา
อันนี้เคาะได้ เออ สีเหลือง
เก็บให้หมดเลยเก็บให้หมดเลย
เก็บเลย ๆ
มันต้องเป็นของดีมากแน่ๆเลยทุกคนครับมันคืออะไรเนี่ยเก็บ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 เอาลัทธิมาลัทธิมา
ขนาดต่างกันด้วยนะ อุ๊ย หลุมนี้ก็มี
โอ
เจ้าของเฝ้าอยู่ไง
้
เนื้อปูมันเป็นเนื้อม่วง ๆ นะ มันกินได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
เก็บเก็บเก็บ
เก็บก่อน เนื้อม่วง
เราจะไปเคลียร์พวกลัทธิที่มาบุกบ้านเราปะเนี่ย
เคลียร์ดิ
เคลียร์นะ
เอาของพวกนี้ก่อน ได้สีเหลืองมา สาม ชิ้น
อุ้ยได้มากระเป๋าจะเต็มแล้วอะ
เขียนได้มากี่ชิ้น
เขาได้มาเยอะมากจนเขาไม่รู้จะนับยังไงละไปเดี๋ยวกลับบ้านก่อนเฮ้ย
ไง ปะๆ
อุ้ยเมื่อกี้กวางมาตกใจหมดเลย
มันไม่ทำอะไรเรา
มาเดี๋ยวเรามาเคลียร์พวกลัทธิกันเคลียร์พวกลัทธิมันเป็นของคราฟแน่ๆเลยเนี่ยไอ้พวกเนี้ย
ใช่ ลองกดแผนที่ดูสิ ที่ craft มันเปลี่ยนสีนะ
เหรอ
จากสีเทากลายเป็นสีแดง ใช่ ฆ่ามัน
ที่ครับมันเปลี่ยนสีจากสีเทากลายเป็นสีแดงอ๋อนี่ไงเออว่ะ
ใช่แล้วอุ๊ย ยังไม่หมด ยังไม่หมด
นี่แน่ปะเดี๋ยวเราไปที่คราฟกันเลย
เค ทะลุเลย พังเลย
อืมเดี๋ยวเข้ามาดูซิมีอุ๊ยอุ้ยมีเอเลี่ยนด้วยอ่ะมีปูเอเลี่ยนอยู่ข้างในด้วย บุกเลยไหม
เอาเลย ๆ
นี่แน่ เก็บมาใส่
โอ้โฮ มัน มันตอดแรงเหมือนกันนะ
อุ้ยเจ็บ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 
เค ตุยแล้ว เหลือตัวหนึ่ง
เหลืออีกตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง
คนป่าน่าจะตุยหมดแล้ว
นี่แน่โอ้ย ไม่โดนอ่ะโอเคล่วงไหมล่วง
โอ้โฮ ดูดิ ตอด สาม ครั้ง เลือดเขาดูดิ
เรายังไม่มีเกาะไงเฮ้ยเหลือแท่นข้างล่างแท่นข้างล่างอยู่ไหนเนี่ย
เขามีแล้วไง ข้างบน
ข้างบนนี่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่นี่นี่แท่นล่างอยู่ตรงนี้ไหนดูซิมีอะไรบ้างของครับ
นี่ไง นี่ไง ดูสูตรมัน
โอ
ให้เก็บหินอุกกาบาตมา
้
โยนลง ค ภูเขาไฟ แล้วก็เอาขึ้นมา อะไรวะเนี่ย
ทำไม
มีอะไรใหม่ไหม?
มันมันคราฟอะไรเขาไม่รู้อ่ะมาดูซิเนี่ย
อ๋อ สอง อันข้างหน้านะเป็นเกราะ อันข้างหลังเนี่ยเป็น น่าจะเป็นรองเท้านะ มันเขียนว่า บู แล้วก็ Blueprint
แต่ปัญหาคือไอ้ก้อนหินสีดำๆนี่คืออะไรเราต้องไปหาจากไหนเนี่ย
Obsidian I got น่าจะหาตรงแถวภูเขาไฟนะ
เออ งั้นเราลองคราฟอันที่ใช้ของเยอะสุดเลยดีกว่าเพราะว่า
อันแรก อี เอ็กซ์ อี เดี๋ยว อัน เอาอันข้างล่างอันก่อน
เอาเอาอันยากสุดเอายากสุดก่อนเลย
โอ้โฮ เอาง่ายก่อนไม่ได้เหรอ เพราะเรามีอุปกรณ์อยู่แล้ว
นี่เขาใส่ครบแล้วเหลือแค่ไอหินนี่สามอันเองเราต้องไปตามหาตัวเอาอันยากสุดก่อนเลย
โอ้โฮ เอาไว้ อันแรกน่าจะเป็นขวานนะคะ อันแรกเนี่ย
โอเคท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราลองผิดลองถูกกันมานานนะฮะตอนนี้เรารู้แล้วว่าเราทำยังไงเราถึงจะได้ไอ้นี่นะฮะแต่ ก่อนที่ผมจะได้เนี่ยผมลืมอัดคลิปพูดช่วงแรกครับคือตอนแรกอะมันจะเป็นก้อนอ่าหินที่มีไอ้แร่สีดำนี้อยู่นะฮะเราต้องโยนไอ้ก้อนหินนั้นนะให้ตกจากที่สูงนะฮะพอตกแล้วเนี่ยมันก็จะแตกมาเป็นก้อนแบบนี้ครับแล้วทำยังไงถึงจะได้แผ่นเหล็กแบบนี้ใช่ไหมฮะให้เราเอาก้อนพวกนี้เนี่ยไปโยนลงบ่ออุกกาบาตครับบ่ออุกกาบาตที่มีอ่าลาวานะฮะหรือหรือไม่ก็น่าจะเป็นบ่อพวกบ่อลาวาบ่อแมกมาธรรมดาก็ได้มั้งแต่ที่เราได้นี่มาเนี่ยเราโยนลงบ่อลาวาที่เป็นบ่อที่อุกกาบาตตกนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูครับว่าทำยังไงนะฮะเดี๋ยวรอตอนเช้าก่อนนะครับ เอาละนี่คือบ่อลาวาที่เราจะโยนนะฮะอ่าดูนะปึ๊บ อ่าเรียบร้อยครับได้มาแล้วหนึ่งแผ่นอู้ร้อนๆเลยปึ๊บอ่าได้มาอีกหนึ่งแผ่น ปึ๊บอ่าได้มาอีกหนึ่งแผ่น โอ๊ย โยนให้หมดเลยดีกว่า มา แดงแป๊ด แดงแป๊ด แค่นี้เราก็สามารถ craft ได้แล้วฮะ เดี๋ยวรอบนี้นะครับ เราจะเริ่ม craft ตั้งแต่ของที่ใช้อ่าวัสดุน้อยนะฮะ ยันไปถึงของที่ใช้วัสดุเยอะนะครับในการ craft นะฮะว่ามีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวเราจะเริ่ม craft จากอันนี้อะไรเนี่ย
อันแรกก็คือขวานทอง
ขวานทอง โอเค ไหนลองดูซิ
ไม่ใช่ มันเป็นสีทองอะ
อ่ะฮะ เดี๋ยว
ลองดู ลองดู อธิบายไม่ถูก ใช้หินแดงแปดแล้วก็สีเหลืองสาม
อ่ะ ใส่ดู ปึ๊บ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 ดูซิว่าจะได้อะไรนะครับ คืออะไรอ่ะ ของอัพขวานเหรอ
ใช่
อ๋อ
ลองยกขวานมา
อ่ะ
แล้วก็กดใส
ใส่ปุ๊บ
่
อ๋อ
นี่ไง
ขวานเราจะอัพเป็นสีทอง แล้วมันดียังไงวะ อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันครับผม
ไม่รู้
สีเหลืองห้าครับ
แยกไว้ห้าอัน
ตัวเองเอาสีแดงมาใส่
สีแดงเหลือเฟือเลย
โอเค ไหนดูซิว่าจะได้อะไร
อะ
ขวานทองเราได้มาแล้ว อ่ะ ตัวลองกดดูนี่คืออะไร
นั่นเป็นเกราะ เกราะแหลม
เกาะเหรอ
ๆ อะ
อ่ะ
เออ เกราะหนาม
อ๋อเกาะจะเพิ่มเป็นเกาะทอง โอเค
ใช่
อันนี้คืออัพเกาะนะฮะ ที่สองคืออัพเกาะนะครับ แล้วอันที่สามน่ะคืออะไรอ่ะ
อันที่สามน่าจะเป็นรองเท้า
อ่ะ ไหนดูซิ อันที่สาม อ่ะ อันที่สามคืออะไรเอ่ย รองเท้าครับ
เท้าเห็นไหม รองเท้าเหล็ก ใครจะใส่
เออเอา เอาใส่ก็ได้
จะได้แข็งแกร่ง
ก็ไม่เห็นว่าจะวิ่งเร็วอะไรขึ้นเลย อ่ะ อันสุดท้ายทีนี้ ของคราฟอันสุดท้ายมันคืออะไรวะเนี่ย โอ้ใช้ของคราฟเยอะมากเลยนะครับ มาวางกัน มาดู เราจะได้อะไร แล้วเอาแผ่นเหล็กอ่ะ อ๋อแผ่นเหล็กอยู่นี่
นี่ไง
ใส่เข้าไป
สีแดง
สีแดงยังไม่ครบ
ครบแล้ว
โอเค แล้วมันคืออะไรอ่ะ
Blueprint กล่อง มันเขียนว่าแบบนั้นนะ
โอ
กดเก็บ้ดู
เก็บ
น่าจะเป็นกล่องสมบัติ
อุ้ย
อุย
เก็บ แล้ว อ๋อ มันคือกล่องปาตัวกลับบ้านกัน กลับบ้านกัน กลับบ้านกัน
สมบัติใช่ไหม?
ใช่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 เราหมดธุระกับที่นี่ละ <laughs> กลับบ้าน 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 หมดธุระแล้วหมดธุระแล้ว
มา
ให้พี่ก็หุงเปิดนะฮะ จะได้อะไรดูซิ แรงแรง
เกาะ ได้เกาะ
เกาะ เกาะอะไร ไหนใส่ดูดิ
นี่ไง เกาะเหล็ก
ใส่ดูซิ
โอ
โอ้้
มันจะขึ้นแถบสีแดงตรงเกาะด้วยค่ะ เนี่ย
เขา
ๆ ๆ ๆ
เขาก็เปิดได้เหมือนกัน
ภารกิจของเราก็เสร็จแล้ว
เอ้า เอาได้เกาะเหมือนกัน อ๋อ มันคือเกาะครับผม มันดีกว่าเกาะแดงหรือเปล่าวะ
เกราะแดงมันดีแค่สะท้อน damage แต่เกราะนี้มันน่าจะแข็งนะ
โอ
ไหม
้ มาพวกลัทธิมาพอดีเลย ไหนลองสู้กับพวกลัทธิดูดิ ว่าเกาะที่เราได้มาเนี่ยมันจะโหดสักแค่ไหน มาเลย ไหน เกาะใหม่มันจะดีขนาดไหนดูสิ ยิงมาเลยเฮ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้มันสะท้อน damage แบบนี้นี่หว่ามันระเบิดถ้าเกิดว่าหลอดเต็มอะ เข้าใจละ มันระเบิดถ้าเกิดว่าหลอดเต็มครับผมเกาะระเบิดครับ เราชาร์จพลังเกาะได้ท่านผู้ชมตีหน่อยตีหน่อยตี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  เออเนี่ยเป็นไงโอ้โห สรุปมันดีหรือไม่ดีวะเลือดเราก็ลดเหมือนกันนะ สรุปดีหรือไม่ดีเนี่ย อุ้ยเกาะระเบิดท่านผู้ชมเกาะระเบิด อุ้ยนี่มันเกาะของ Black Panther นี่หว่า ว้าวโคตรดีโคตรเท่ โอเคท่านผู้ชมครับเท่านี้แล้วกันครับสำหรับอัปเดตใหม่นะฮะผมก็มาดูว่าของจากอุกกาบาตมีอะไรบ้างก็ประมาณนี้แหละนะฮะโอเคถ้าชอบนะครับอย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ